นี่ค่ะ กันน้ำเซาะดินนะคะทำยังไง เอาพลาสติกหรือถุง ถุงเอ่อกระสอบนะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ เราควบคุมได้นะคะ ถ้าจะให้ น้ำเข้า น้อยเข้ามากอ่ะ เอ่อใช้ดินนะคะ สอดใต้ใต้พลาสติกไปเลยนะคะนี่ ใช้ดินนะคะ สอดใต้ตรงนี้ไปเลยนะคะ ดึงพลาสติกออกแล้วก็เอาดินสอดใต้เข้าไปเลย แล้วก็คุมได้เลยว่าเอาน้ำน้อยน้ำมาก น้ำไม่เซาะด้วยนะคะ น้ำไม่เซาะ นี่ค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องการมากเพราะว่าใส่ปุ๋ยไปเนาะ ข้าวเขียวใส่ปุ๋ยเคมีกับชีวภาพด้วย ตรงนี้ เราต้องเอาเอาดินน่ะ ใส่หน้ากระสอบด้วยนะ เพราะว่ากันน้ำเซาะเนาะ กันน้ำเซาะ ไปหลายๆวันก็คอยดูดินด้วยนะคะ ดินตรงเนี้ย ดินตรงเนี้ยเผื่อว่า มันเซาะออกไปเยอะแล้วแล้วก็คอยเติมดินนะคะ คอยเติมดิน คันนาหรือว่า อ่า ตรงที่น้ำผ่านอ่ะก็จะไม่พังนะคะ โอเคนะ เข้าใจนะคะ เข้าใจนะคะ เข้าใจ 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 โอเค โอเค กันน้ำเซาะได้ดีเลย นี่ นี่ มีเศษอาหารอะไรก็ใส่ตรงนี้ โอเคนะ